ก็โอเคนะครับ สวัสดีนะทุกคนนะครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องคนชอบตกปลาฟิชชิ่งนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ รีวิวเหยื่อของกบซุปตานะครับ จากค่ายกบซุปตาของนายยอดนะครับ ยอด 911 นะครับ นี่ บอกเลยว่าเหยื่อตัวนี้นะครับ ผมไม่เคยใช้นะครับ จากค่าย เหยื่อเหมือนมีตีนเตะนะครับนี่ไม่เคยใช้ นี่แล้วก็แถมใบหลิวนะครับนี่ใบหลิวนี่ แต่สำหรับผมนะครับผมจะเอาออกนะครับใบหลิวนี่นะครับเอาออก นี่ เหยื่อตัวใหม่นะครับของ นายยอดนะครับ กบซุปตา 3D นะครับ โอเคนะครับเรามาแกะดูนะครับ นี่ครับ เนื้อยาง โอ้ นุ่มนะครับ โคตรนุ่มนะครับ นี่ จิต ขาตินะครับนี่ นุ่มนุ่มเดี๋ยวมาดูสเปคนะครับ เหยื่อตัวนี้ ราคาไม่ถึง100นะครับ99 บาท นี่น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เขาไม่ได้บอกนะครับ นี่ เดาดูนะครับประมาณ6 กรัมประมาณนั้นนะครับนี่ แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่นั้นนะครับ จะใส่หรือว่าจะเอาออกใบสปรินก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย จะเอาออกนะครับ นี่ เพื่อ ขาขาดแล้วก็เอาใบสปรินได้นะครับมาใส่ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่า จะปลาจะกัดหรือเปล่า เดี๋ยวไปเทสพรุ่งนี้นะครับ โอเคฝากด้วยนะครับ นี่ครับแต้มแรกก็มานะครับ เช้านี้นะครับ นี่ไม้ร่องสวยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนจะได้ตัวนี้นะครับ ประมาณครึ่งโลครับ กัดไม่โดนนะครับ โอ้โห กัดใกล้ๆนี่ครับ ใจผมโอ้โห ตกใจหมดเลยนึกว่าปลาจะดูโอเคนะครับ กัดเหยื่อตัวใหม่เหยื่อกบยางกบซุปตานะครับ
เป็นนะครับนี่
รุ่น 3D นะครับนี่ เป็นแบบตีนเตะนะครับ นี่ได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับโอเคนะครับฝากด้วยนะครับเรามาลุ้นแต้มต่อแต้มที่2มาแล้วครับผมนี่ไม้ล่องสวยนะครับ
นี่ครับไป
นี่ล่องยาวไปนู่นนะครับ นี่ตีตั้งนานตัวนี้นะครับ กัดเหยื่อตัวเดิมนะครับเหยื่อตัวใหม่จากค่ายกบซุปตานะครับ รุ่น 3D นะครับนี่ มิดคอมิดปากเลยครับโอเคไซส์ประมาณ4ขีดไม่ถึงครึ่งนะครับเกือบๆนะครับโอเค มาลุ้นแต้มต่อไปนะครับว่าจะมีตัวแต้มที่ 3ก็มานะครับ
หรือเปล่า
ไซส์ก็2-3ขีดนะครับ นี่เหยื่อตัวเดิมนะครับกบยางกบซุปตานะครับ รุ่น 3D นะครับ นี่ หมายลงนี้นะครับโอเคฝากด้วยนะครับ มาลุ้นแต้มครับแต้มที่4ก็มานะครับนี่ประมาณเกือบครึ่งโลนะครับ
เอาเลยต่อไป
กับเหยื่อตัวเดิมนะครับจากค่ายกบซุปตานะครับ 3D นะครับ ตีนเตะนะครับตัวนี้ลงไปดังป๊อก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 นะครับนี่หมายนะครับนี่ เป็นหมายน้ำตื้นนะครับ นี่ข้างทาง รถดำไปเอาทรายนะครับโอเคมาลุ้นแต้มต่อไป ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับแต้มที่5ก็มานะครับนี่
โอเคเปล่า
ร่องนี้นะครับนี่ร่องเล็กๆนะครับนี่ ประมาณ2-3ขีดนะครับตัวนี้ เหยื่อตัวเดิมนะครับ กับซุปตานะครับรุ่น 3D นะครับนี่ ตีนเตะนะครับ บอกเลยว่าใช้ดีมากนะครับ มีตัวโดนแน่นอนนะครับโอเคฝากด้วยนะครับ
นี่ครับ
<coughs> แต้มที่6มาเลยเด้อเหยื่อตัวเดิมนะครับกับซุปตานะครับนี่ หมายกลางทางนี่ หมายร่องนี้นะครับนี่ อย่ามองข้ามนะครับหมายเล็กๆน้ำตื้นๆแบบนี้มีตัวนะครับโดนแน่นอนโอเค มาลุ้นแต้มต่อไปเดี๋ยวเฮ้ย มันลูกคอกนี่หว่า มองไม่เห็นเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับ กัด ไอตัวนี้ต้องปล่อยนะครับ นี่ ตัวนี้ต้องปล่อยแน่นะครับนี่ โอเคนะครับปล่อยตรงนี้นะครับ เป็นลูกคอกนะครับโอเค นี่ไปนะครับ ทีแรกมองไม่เห็นนะครับมันไม่ขึ้นนะครับตีไปย้ำสองสามไม้นะครับกัดตุ้มนะครับโอเคฝากด้วย นี่ครับ แต้มที่ 7 ก็มานะครับ <coughs> ไซส์ประมาณ 2 ขีด 1 ขีดครับนี่ร่องนี้นะครับ หมายกลางทางนี่ทางโรงพยาบาลยะริงนะครับนี่ โอเคมาลุ้นแต้มต่อไปนะครับได้แล้วครับนี่ 7 หรือ 8 ไม่รู้ จำไม่ได้เลยครับตัวนี้กัดหลายทีครับกว่าจะโดน สุดท้ายก็กัดไม่โดนนะครับ ดูนี่ใต้คางนะครับ ไม่โดนปากนะครับนี่ใช้ประมาณเกือบครึ่งโล นี่ไม้ข้างทางนะครับนี่ โอเคมาย้ำดูอีกทีว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่าโอเคนะครับ จบภารกิจการตกปลาสำหรับวันนี้นะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึง นี่ ใกล้จะถึง6 โมงเย็นนะครับนี่6 โมงเย็นพอดีครับ นี่ ได้ไปประมาณเดี๋ยวนับ 2 4 6 8 9 ตัวนะครับปล่อยไป1ตัวนะครับคือว่าเป็นลูกคอกนะครับ นี่ โดยเหยื่อตัวนี้นะครับเป็นเหยื่อ กบซุปตานะครับ รุ่น 3D นะครับนี่เหยื่อตัวนี้ ปกติขาเป็นสีดำนะครับ มันหลุดนะครับผมก็เลยเอา ขาที่มีนะครับ เหยื่อตัวนี้แหละครับ ตัวเดียวเลย8ตัว วันนี้นะครับ คู่กับรอก ชูกายิลันนะครับรอบ7นะครับ แล้วก็คันไบสันนะครับ H2 10 20นะครับนี่ 10 20โอเคนะครับ สายก็ สาย PEC นะครับ PEC ทัก12นะครับ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าทั้งหมดนี้จะได้กี่โล นี่ครับ ทั้งหมด8ตัว ประมาณโลครึ่ง2 โลครึ่งนะครับ นี่ ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับวันนี้ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคฝากด้วยนะครับ